รายการวันนี้นะครับเจตนาหลักไม่ต้องการให้ประชาชนทั่วไปดูเป็นแสนเป็นล้านเหมือนที่เคยทำมาหรอกต้องการให้คน250 คนที่มีตำแหน่งเป็นวุฒิสมาชิกดูที่ผ่านมา6 ปีนะท่านทำดีมาเยอะพลาดไปบ้างเพราะฟังคำสั่งของผู้มีอำนาจไม่เป็นไรเหลือระยะเวลา อีกเพียง 40 กว่าวัน ท่านจะหมดอายุแล้วได้รักษาการไปจนกว่าจะมีวุฒิชุดใหม่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะตัดสินใจบนผลประโยชน์ของประเทศชาตินี่หนึ่งสองท่านจะคำนึงถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เอาข้อมูลที่ท่านอาจารย์อานนท์มานำเสนอเนี่ยไปพิจารณาให้ถี่ถ้วนอย่าไหลไปตามอำนาจของทุนอย่าสนุกกับการร้องคาราโอเกะอย่าชื่นช่ำกับไวน์แดงอันได้ลิ้มชิมรสเพราะมิฉะนั้นตายท่านตกนรกอย่างเดียว